สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุนารีเคลียร์ประเด็นแฟนหนุ่มฝรั่งเรียกได้ว่าเป็นคนดังที่มีแฟนหนุ่มกว่าและยังมีรักที่มั่นคงแต่ก็ยังมีข่าวกับแฟนหนุ่มฝรั่งออกมาอีกถึงแม้ว่าจะเคยตอบคำถามเรื่องนี้ไปแล้วหลายครั้งแต่งานนี้ก็ยังเจอประเด็นหนุ่มวาลเตอร์สามีของสามีหนุ่มฝรั่งของสุนารีราชสีมาไม่ทำงานทำการเกาะภรรยากินเล่นเอาพี่สุนารีต้องเคลียร์ประเด็นเรื่องนี้ผ่านทางช่องวันอีกครั้งหนึ่งว่าหลายคนถามว่าวาลเตอร์ทำงานอะไรมาอยู่กับพี่สุเขาก็ไปสมัครตอนแรกๆก็รับแล้วด้วยเป็นฝ่ายประสานงานต่างประเทศแต่พอวาลเตอร์ไม่อยู่น้องหมายี่สิบกว่าตัวที่บ้านก็ลำบากเหมือนกันนะคือวาลเตอร์เขาเป็นหลังบ้านที่ดีของพี่เขาช่วยดูแลน้องสุนัขทั้งหมดที่ต้องคอยดูเองเขาทำได้หมดทุกอย่างเราหาคนมาเลี้ยงน้องสุนัขแต่ปรากฏว่าตัวที่ไม่สมบูรณ์สุดท้ายก็ต้องดึงวาลเตอร์กลับมาดูแลเหมือนเดิมเราจ้างคนอื่นก็เดือนละ สองหมื่น แต่วาลเตอร์มาดูแลแทนไม่ต้องจ่ายตังค์พร้อมหัวเราะทำให้เราไม่เป็นกังวลเรื่องการทำงานเรียกว่าเคลียร์ชัดแล้วว่าวาลเตอร์ช่วยอะไรภรรยาอย่างสุนารีบ้างเพราะแต่ละรูปที่เห็นก็น่ารักมุ้งมิ้งกับน้องสุนัขไม่น้อยอย่างไรก็ตามเป็นคู่ที่ดูหวานกันมากๆแม้ว่าจะคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วความหวานก็ไม่ลดน้อยลงเลยแม้แต่อย่างใดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ